สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเต้ยมิตซูนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาล้างลิ้นปีกผีเสื้อของ รถยนต์มิราจนะครับผมมิราจหรือว่าแอททราจก็เหมือนกันนะครับเพราะเครื่องตัวเดียวกันนะถ้าหลักๆก็มีสองวิธีครับวิธีแรกก็คือถอดออกมาเลยแล้วก็มาล้างข้างนอกวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างแบบที่เราไม่ต้องถอดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับโดยใช้แค่ไขควงหรือว่าบล็อกเบอร์สิบนะครับคลายตัวท่ออากาศออกมานะครับท่อจากหม้อกรองเข้าลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยคลายออกมาดึงออกมาเลยนะครับถามว่าถ้าเราไม่ถอดเนี่ยเราล้างแบบที่ไม่ถอดมันจะสะอาดไหม มันก็สะอาดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผมผมว่าเพราะว่าลิ้นปีกผีเสื้อมันแค่สั้นๆเองนะครับแค่ กว้างแค่ประมาณนี้นิ้วหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำยังไงบ้างนะไป ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเอาไขควงแฉกนะครับคลายตรงนี้ คลายให้มันรวมๆนะครับคลายออกมาแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ คลายให้มันรวมๆพอนะ พอที่เราจะดึงอันนี้ออกได้ดึงท่อออกได้นะครับนี่รวมแล้ว แล้วก็ดึงท่อ ดึงท่อนี้ออก นี่ ดึงออกแบบนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ออกเลยแต่เดี๋ยวก่อนครับทุกคนก่อนที่เราจะถอดล้างลิ้นปีกผีเสื้อของมิราจผมอยากให้ทุกคนรู้ข้อนี้ก่อนว่าพอเราล้างลิ้นปีกผีเสื้อเสร็จแล้วรอบเครื่องยนต์จะสูงกว่าปกติประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย รอบต่อนาทีแต่เราไม่ต้องตกใจสามารถใช้รถไปได้เลยตามปกติใช้รถไปเรื่อยๆประมาณ สามถึงสี่ วันรอบเครื่องก็จะกลับมาเป็นปกติครับแต่ถ้าใครไม่อยากเจออาการนี้ก็ไม่ต้องถอดล้างก็ได้ครับอาการรอบสูงแบบนี้เป็นแค่ สามถึงสี่ วันครับไม่มีผลเสียกับเครื่องยนต์ครับผมโอเคครับไปล้างลิ้นปีกผีเสื้อกันต่อได้เลย นี่ครับ ดึงแค่ท่อนี้ออกมาก็พอ ดึงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เลย เวลาล้างก็ล้างคู่กันนะครับทั้งล้าง MAP sensor ตรงนี้แล้วก็ล้าง ลิ้นปีกผีเสื้อด้วยนะครับ แล้วเวลาเรา จะเปิด ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับเราก็กดสวิตช์ on ก่อน แล้วก็ หาอะไรมา มาเหยียบ มาค้ำคันเร่งไว้ก็บอกก็ได้ครับค้ำไว้ก็บอก เหยียบให้สุดเลยนะครับ เอาพรมออกก่อน ถ้าเราเหยียบไม่สุดเนี่ย มันก็จะเปิดไม่สุดนะครับเราต้องเหยียบให้มันสุดเลยนะเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาก่อน นี่นะครับ ผมเอาสูบลม รถจักรยานค้ำไว้แบบนี้ค้ำให้มันสุดเลยนะครับคือเหยียบคันเร่งให้มันสุดเลย พอเราเปิดสวิตช์ on ปุ๊บก็จะมีเสียงของมอเตอร์นะครับ เสียงของมอเตอร์ดังได้ยินเนาะ ดังออดเบาๆนะครับ พอลิ้นปีกผีเสื้อเราเหยียบคันเร่งคาไว้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ใช้โซเน็กเอ้ยไม่ใช่พูดผิดอยู่เลยเราก็ใช้ ไอ้น้ำยาล้างนะครับเราก็ใช้น้ำยาล้างเนี่ย ฉีดลงไป ฉีดฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีดเข้าไปเลย แล้วก็ใช้ผ้าแบบนี้นะครับ สะอาดแล้วนะครับเนี่ย ก็ถือว่าสะอาด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละผมว่า พอเราล้างตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปปิดสวิตช์ on ครับ แต่ก่อนที่เราจะกดดับสวิตช์นะครับ ให้เราเอาไอ้ตัวค้ำเนี่ยออกก่อนนะครับ ไอ้ตัวค้ำคันเร่งเนี่ยเอาออกมาก่อนเลย ให้ให้ลิ้นปีกผีเสื้อมันปิดนะครับ แล้วเราค่อยกดดับ แล้วพอเราล้างลิ้นปีกผีเสื้อสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็เอาท่อใส่กลับได้เลย ไข มันจะมีล็อกมันอยู่นะครับ ว่าเห็นเงี้ยงไหม เออเป็นร่องเข้าไป ข้างบนก็มีร่องเหมือนกันนะครับ มันจะเข้ากับร่องนี้พอดี ถ้าเผื่อใครถอดแล้วลืมดูนะครับ นี่ ร่องบนก็เข้ากับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวนี้ แล้วก็ไอ้ตัวล่างก็ เข้ากับตัวนี้ นี่ ใส่เข้าไปพร้อมกันนี้เลย นี่ มันจะเข้าร่องแบบนี้ โยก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 ดูว่ามันหลุดไหมนะครับ ถ้ามันแน่นแล้วก็โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสายนี้ ถ้าลืมเสียบสายไอ้ตัวเนี้ย เครื่องจะเดินไม่เรียบนะครับอย่าลืมเสียบด้วย เสียบเข้าไป เข้าไปแล้วก็ สายตัวเนี้ยมันจะล็อกอยู่กับกองนะครับ สายตัวเนี้ยมันจะล็อกอยู่กับกองตรงนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมลืม อย่าลืมถอดตัวนี้มาล้างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูขั้นตอนต่อไปที่เราจะล้างก็คือตัว map center ตรงนี้นะครับ map ตัวนี้นะ ใช้เป็นบล็อกแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวบล็อกเป็นเบอร์แปดนะครับ ส่งเข้าไปเลย แล้วก็ดึงปลั๊กออก เราจะดึงปลั๊กออกก่อนหรือว่าจะขันน็อตก่อนก็ได้นะครับ เวลาดึงนะครับ กดตรงนี้ กดลงไป พอเรากดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ขยับซ้ายขยับขวานิดนึงแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ บิดซ้ายบิดขวา ดึงออกมา มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ แล้ววิธีล้างก็คือ ฉีดเข้าไปเลย เช็ดหน่อย นะครับ แล้วก็รอให้มันแห้ง แล้วก็เอาลิง เอาลิงมาใส่ ใส่เข้าไปเลย กดปึ๊บ นี่ นี่ แล้วก็หมุนหมุนดูนิดนึง โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย ถือว่าสะอาดแล้วนะครับ เวลาใส่ก็ เหมือนเดิม ถอดออกมายังไงก็ใส่กลับไปให้มันตรงที่เดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันล็อกตายตัวอยู่แล้วนะ ไม่มีใส่กลับด้านนะครับ เราบีบเข้าไป มันดังกึ๊บ นิดนึง แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อให้รูน็อตมันตรงนะครับ แล้วก็น็อตใส่ เสียบให้มันดังแก๊บนะครับ พอเสร็จขบวนการนี้แล้วก็ เก็บของออกจาก เก็บของทั้งหมดนะครับออกจากหน้าเครื่องครับ ผ้าอะไรพวกนี้ ออกจากหน้าเครื่องเลย แล้วก็เช็คดูว่า ทุกอย่างที่เราเสียบอ่ะ มันแน่นหรือยังนะครับ ประกอบกับเหมือนเดิมหรือยังนะครับแล้วเราเข้าไปสตาร์ทรถ เวลาเราสตาร์ทรถครั้งแรก มันอาจจะเหมือนสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ติดเราก็ค่อยสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่ง พอสตาร์ทไว้สักแป๊บนึงก็ได้แล้วเราก็ดับ แล้วก็สตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ อันนี้คือ ทำงานแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ การล้างลิ้นปีกผีเสื้อล้าง MAP sensor มันดียังไงนะครับ มันช่วยให้รถเผาไหม้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วถามว่า เอ่อตอนไหนถึงล้างก็ประมาณแสนโลก็ค่อยล้างก็ได้ครับเพราะว่าเครื่องเบนซินมันไม่ค่อยดำตอนนั้นผมล้างเริ่มล้างตอนแสนสอง แล้วก็มาตอนนี้ก็สองแสนกว่าสองแสนหกสองแสนเจ็ดครับถามว่าตอนล้างออกมาดำไหมมันก็ดำแต่ว่ามันไม่ได้เกาะ มันไม่ได้เกาะแบบหนาอะไรขนาดนั้นนะครับมันไม่ถึงมิลด้วยซ้ำนะครับตอนที่ผมควักเอา เอ่อเขม่าออกมา มันก็ดำแต่ว่ามันไม่ได้ดำแบบว่าจน จนรถมันมีปัญหานะครับ เวลาดูแลรักษาก็ ดูแลกรองอากาศครับ กรองอากาศดูแลอย่างสม่ำเสมอ ถอดออกมาเป่าหรือว่า สามหมื่นสี่หมื่นโลเปลี่ยนทีนึงอะไรเงี้ยครับหลักๆเลยเราต้องดูแลกรองอากาศครับ ให้มันดูแลกรองอากาศนะ เพราะว่ามันจะช่วย save ไม่ให้ลิ้นปีกผีเสื้อเราดำ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดูแลรักษารถเพราะรถเราเนาะดูแลรักษากันไปนะครับผม โอเคครับถ้าผมทำผิดพลาดประการใดหรือว่าทำไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมเข้ามาได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้เก่งครับ ผมก็เป็นเคยเป็นช่างก่อนเฉยๆแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นช่างแล้วเพราะเป็นเซลล์นะ หรือว่าควรจะล้างแบบไหนอะไรเงี้ยแนะนำผมเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้หรือสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับรถยนต์มิราจแอททราจอะไรเงี้ยก็ถามกันเข้ามาได้โอเคไม่มีอะไรละคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ